Design Your Life วันนี้นะคะ พาทุกคนมาที่ SIAM PARAGON ค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้า Flagship Store ของ PASAYA วันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมกันเลยค่ะ ถ้าใครอยู่ในวงการการแต่งบ้านหรือว่า Interior ก็ต้องรู้จัก PASAYA ค่ะ PASAYA เป็นแบรนด์ที่อยู่กับวงการ Interior มานานมากแล้วนะคะ อย่างเจือก็จะได้ใช้ผ้าปูที่นอนแล้วก็ได้ใช้ผ้าม่านของ PASAYA มาโดยตลอดค่ะ เขาตกแต่งใหม่ด้วยธีมใหม่ทั้งหมด แต่ความใหม่ตรงเนี้ยจือได้เข้าไปร่วงรู้ว่าจริงๆคอนเซปต์มันมาจากผู้บริหารค่ะที่มีวิสัยทัศน์รักโลกแล้วก็อยากจะรักษาโลกให้มันอยู่ยาวเนาะภายในโรงงานเขาก็มีการปลูกป่ามานานแล้ว อย่างการแบบบำบัดน้ำอะไรแบบเนี้ยก็มีมานานแล้วตั้งแต่แบบ 10-20 ปีที่แล้วตั้งแต่คนยังไม่ได้บูมเรื่อง sustainable design เลยค่ะ พอเขาเอาคอนเซปต์ของผู้บริหารออกมาเป็น vision แบบเนี้ยจือรู้สึกว่ามันเห็น vision เลยอะว่าแบบเฮ้ยเนี่ยต้นไม้ทุกต้นใน interior ที่นี่ก็เป็นต้นไม้จริง แล้วก็ด้านหลังของเราก็คือเหมือนแบบเอาของรีไซเคิลอะมาทอเป็นผ้า อันข้างหลังเจือค่ะ เรียกว่า wall mural เดี๋ยวจือจะพาทุกคนเข้าไปดูใกล้ๆค่ะ wall mural เขาก็คือเป็นแบบคล้ายๆ wallpaper ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ wallpaper ซะทีเดียว เพราะว่ามันทำมาจากผ้า คือเป็นการทอเป็น pattern ขึ้นมาเลย ซึ่งจริงๆอ่ะเราสามารถทำเป็น pattern อะไรก็ได้นะ สมมติเราแบบมีภาพครอบครัว หรือว่าภาพแบบวิวอะไรที่เราชอบอะค่ะ ก็สามารถให้ PASAYA เขาทอขึ้นมาได้เลย ซึ่งอันเนี้ยมันจะคงทนมากกว่า wallpaper ปกติค่ะ เพราะว่า wallpaper ปกติมันก็จะมีความแบบบอบบางของตัวกระดาษนะคะ หรือว่าตัวไวนิลหรือว่าตัวอะไรมันอาจจะไม่คงทนเท่าผ้าค่ะ อย่างเช่น สมมติเราแบบย้ายของแล้วอาจจะเอาไปชนผนัง ผนังก็อาจจะมีรอยขูดขีดเนาะ แต่อันนี้ด้วยความเป็นผ้าแล้วมันถูกทอด้วยเส้นใยที่มันแน่นมากอะ่ะ มันแข็งแรงมาก มันไม่มีทางที่จะแบบเป็นรอยขูดขีดได้เลยค่ะ สมมติอีกสัก10 ปีคุณอยากย้ายบ้าน คุณแบบเสียดายตรงเนี้ยก็คืออาจจะถอดลงมาแล้วเอาไปทำเป็นกระเป๋าต่อก็ได้ ดังนั้นคือการผลิตสินค้าออกมาของ PASAYA ในล็อตใหม่ๆอ่ะก็จะถูกคำนึงถึงเรื่อง sustainable design PASAYA เขาพยายามจะไม่มีแบบปล่อย carbon footprint ออกมาให้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าเขาก็ยึดถือเรื่องนี้มานานแล้ว แล้วเขาทำออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมจริงๆ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่จือแบบประทับใจมาก แล้วก็จือรู้สึกว่าจือเห็นความแตกต่างของ branding อ่ะ คือ PASAYA จากแต่ก่อนเขาอาจจะแบบผู้ใหญ่ชอบใช้หรือเปล่าแบบ วัยรุ่นอย่างเราอาจจะแบบไม่ค่อย get ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เขาก็ค่อนข้างปรับตัวค่ะ แล้วก็ออกสินค้าใหม่ๆมาให้เราแบบดู เดี๋ยววันนี้จือจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าสินค้าใหม่ๆของ PASAYA มีอะไรบ้างค่ะ มาค่ะถึงจะเป็นตัว คอลเลกชันใหม่ของ Forest Garden นะคะ แต่ว่านี่ก็จะเป็นอีกหนึ่ง Product ที่อยู่ในตำนานของ PASAYA เลย ก็คืออย่างที่ทุกคนจะจำ PASAYA ได้ก็คือจะมีชุดเครื่องนอนตัวหนึ่งที่เราสัมผัสแล้วมันนุ่มลื่นเย็น คือถ้าคุณนำมาสัมผัสคุณจะรู้เลยว่าเนี่ยของ PASAYA เพราะเส้นด้ายเขาอะค่ะเขาผลิตขึ้นมาเองเลย แล้วก็ผลิตเป็นของ PASAYA เองเลย ซึ่งใยเนี่ยมันเล็กกว่าใยฝ้ายถึง 8 เท่า แล้วก็เล็กกว่าใยไหมถึง 4 เท่า ดังนั้นคือมันถึงให้ความสัมผัสของความแบบเย็นได้อะคุณ ด้วยการที่เราอยู่ประเทศร้อนอย่างเราอะนะคะ คืออยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ในประเทศไทย ซึ่งเวลาเรานอนอะเราก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมมันร้อนหลังจังเลยใช่ไหมแบบนอนแล้วก็รู้สึกไม่สบายตัวต้องเปิดแอร์ตลอดเวลา พอเจอชุดเครื่องนอนดีๆความคิดนั้นคุณจะเปลี่ยนไปค่ะคืออยากจะให้ทุกคนอะลงทุนกับชุดเครื่องนอนสักชุดหนึ่งที่ดี เพราะว่าเรานอนแบบ 8 ชั่วโมงต่อวัน 6 ชั่วโมงต่อวันใช่ไหมคือนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่พอนอนแล้วจะรู้สึกว่า happy อะคุณสัมผัสแล้วมันแบบมันนุ่มมันแบบมันลื่นมันเย็นอะไรแบบเนี้ยเวลาเรานอนเรารู้สึกผ่อนคลายไปในตัวเนาะเพราะว่าผิวสัมผัสมันช่วยให้เราผ่อนคลายไปด้วย และผ้าของ PASAYA นะคะเขาก็ป้องกันไรฝุ่นแล้วก็เชื้อราแล้วก็แบคทีเรียด้วย ดังนั้นคือมัน hygiene สุดๆเลยคุณ อันนี้จะเป็นคอลเลกชันที่มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ก็คือที่ SIAM PARAGON เพราะว่าเขาอยากจะให้มัน exclusive แต่จริงๆแล้วคุณสามารถไปที่ PASAYA ที่อื่นได้เลย แล้วก็จริงๆอ่ะมันมีแบบการทอที่มันละเอียดมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าอย่างต่ำอ่ะ650 เส้นด้ายอ่ะก็ได้ผิวสัมผัสที่จือแบบชอบแล้วค่ะ อย่างที่บอกค่ะตัวชุดเครื่องนอนอ่ะเขาก็มีแบบ 650 เส้นด้ายใช่ไหมคะ แต่ตัวที่จือกำลังนั่งอยู่อ่ะถูกทอด้วย 1,100 เส้นด้ายค่ะ ซึ่งมันจะมีผิวสัมผัสที่นุ่มกว่า 650 เส้นด้ายแน่นอน เพราะว่ามันละเอียดขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญแล้วคุณผู้หญิงน่าจะชอบกัน เพราะว่ามันถูกทอด้วยคอลลาเจนคุณ ก็คือเวลาเราแบบนอนแล้วแบบตื่นขึ้นมาแล้วหน้ารู้สึกยับอะไรแบบเนี้ยจะไม่เกิดขึ้นในการนอนบนชุดเครื่องนอนอันนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเคลมว่ามันแบบช่วยอบอุ้มผิวเวลาตื่นมาจะรู้สึกแบบผิวอิ่มอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ก็เปิดโลกสำหรับจือเหมือนกันไม่คิดว่าผ้าจะสามารถเติมคอลลาเจนให้กับเราได้เรานึกว่าเราจะแบบต้องกินอย่างเดียวต้องทาอย่างเดียวเนาะถ้าใครอยากมาตามอันนี้นะคะ คือมันเรียกว่า Collagen Series นะคะแล้วก็ลายเนี่ยก็คือเป็นลายจัมปากาเลยค่ะ ถ้าใครตามมาซื้อก็สามารถแคปอันนี้ไปได้เลยค่ะมาถึงหมวดผ้าม่านละค่ะที่ก็ว่าเป็นเด่นเป็นดังของ PASAYA อยู่แล้วนะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว PASAYA อาจจะดูว่าอาจจะแค่ขายผ้าม่าน แต่ขายผ้าม่านอะทุกที่ก็มีใช่ไหมทุกที่ก็เหมือนกัน คือขายผ้าโปร่งผ้าทึบอะไรใด ๆ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ PASAYA เขา โดดเด่นก็คือเขามีฟีเจอร์เข้ามาค่ะ ก็คือเขาคิดไปถึงว่าเคยอยากจะช่วยให้ห้องอ่ะมันลดอุณหภูมิได้แบบ 2-4 องศาทำยังไงดี เขาก็ออกตัวนี้ออกมาค่ะ ก็คือเชื่อไหมว่าแบบมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ได้มาตรฐานเบอร์ 5 คุณ ข้างหลังเขาอะค่ะ เขาจะสะท้อนแบบแสงแดดออกไปเลย ดังนั้นการที่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าแอร์เขาทำงานน้อยลง มันก็จะประหยัดพลังงานมากขึ้น แล้วก็ประหยัดตังค์ในกระเป๋าเราด้วยเนาะ อันนี้จือว่ามันก็คือแบบช่วยเล็กๆ น้อยๆ แบบความ sustainable อะค่ะ เขาฝังเข้าไปในทุกๆสินค้าจริงๆเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่จือแบบว้าวมากก็คือด้วยการที่PASAYA เขาเป็นโรงงานทอผ้าเองใช่ไหมสมมุติถ้าคุณมี double volume หรือว่าเป็นห้อง duplex ฝ้าสูงแบบ 7-8 เมตร 10 เมตรอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่จำเป็นต้องมานั่งเลือกผ้าที่แบบหน้ากว้างเท่าไหร่ แล้วต้องมาเย็บแล้วก็พยายามหาจุดที่ไม่ให้เห็นรอยต่ออะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องปวดหัวของ interior เนาะ แต่อันเนี้ยสามารถกำหนดและสั่ง customize ได้เลย คุณสามารถมีผ้าม่านที่ยาวพอดีกับฝ้า 8 เมตร 10 เมตรของคุณได้เลย โดยที่ไม่ต้องมาหาช่างเย็บหรือว่าหาหน้าผ้าที่มันเหมาะสมกับหน้างานค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือปกติจือจะให้มีลูกค้าที่แบบอาจจะเป็นนักบินที่แบบนอนไม่เป็นเวลาแล้วอาจจะต้องการการนอนที่แบบมันได้คุณภาพจริงๆ หมายถึงว่าห้องมันจะต้องมืดมากๆอะค่ะPASAYA เขาก็เข้าใจว่าคนที่อยากได้ห้องที่มีม่านเป็นสีอ่อนอะแต่ว่าไม่อยากให้แสงมันเข้าเลยอะสามารถใช้ผ้าม่านสีอ่อนได้เลย อย่างเช่นอันนี้อ่อนขนาดนี้แต่เป็น dim out เพราะว่าเขาอะมีการผลิตแบบมีการ layer อะไรของเขาอะซึ่งเวลาเรานอนอะมันก็จะแบบนอนได้ลึกขึ้น อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่สามารถหาได้ที่อื่นอาจจะหาไม่ได้นะคะ แล้วจริงๆ ผ้าเขาไม่ใช่เป็นผ้าธรรมดานะคะ ผ้าเขาเป็นแบบผ้า upcycling ก็คือเป็นผ้าที่ถูกผลิตจากสินค้าแบบ recycle แบบพวกขวดพลาสติกต่างๆ อย่างที่panel แรกที่เราพูดถึงก็ผลิตมาจากขวดพลาสติกเหมือนกัน เราพยายามจะลดขยะให้มากที่สุดจากสิ่งที่พวกเราแบบ consume ทุกวันเนี่ย เราก็เอามา return มาเป็นสินค้าหรือเราสามารถเอากลับมาใช้ได้นะคะ ด้วยการที่มันแบบผลิตมาจากพลาสติกกับคุณมันก็มีความทนทานมากขึ้น หมายความว่าถ้าบ้านไหนมีน้องหมาน้องแมวจะเข้าอกเข้าใจพวกเราค่ะ หมายความว่าน้องก็ชอบปีนป่าย ชอบก่าย ชอบข่วน ชอบเกาะใดๆ ผ้าม่านก็คือแหว่ง อันเนี้ยผ้าม่านก็คือเป็น pet friendly นะคะ น้องไม่น่าจะกัดหรือเจาะหรือเกี่ยวแบบใยได้ขนาดนั้น ก็คือมันทอแน่นจริง ๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เวลาเราจะเลือกผ้าม่านให้กับบ้านเราเราก็อาจจะต้องรู้ด้วยว่าเราอยู่กับใครเนาะ บางทีพอเราไม่ได้คำนึงถึงสมาชิกในบ้านจริง ๆ หมายความว่ามีน้องหมาน้องแมวเนี่ยเราก็เลือกแบบธรรมดาไป แล้วก็เราก็ต้องมานั่งเปลี่ยน เพราะว่ามันเรื่องใหญ่มากนะ จะต้องให้ช่างมาถอดผ้าม่านลง แล้วก็เอาไปเย็บใหม่ หรือบางทีอะเวลามันอมฝุ่นมากๆ อันเนี้ยค่ะ มัน กันเชื้อราหมายความว่าสมมติฝนสาดเข้ามาแล้วแบบมันโดนน้ำบ้านบางบ้านอาจจะขึ้นรา แต่อันเนี้ยเขาก็คือกันไม่ให้แบบเชื้อรามันขึ้นเนาะดังนั้นคือจูรู้สึกว่าฟีเจอร์พวกเนี้ยผ้าม่านทั่วไปอ่ะหายากมันไม่ใช่แบบแค่สวยลายมันเก๋แต่ว่ามันลดปัญหาในชีวิตให้เราอ่ะได้เยอะมากเลย พอเราสามารถ customize ได้อ่ะมันน่าจะตรงกับไลฟ์สไตล์ของคนปัจจุบันมากๆเลยค่ะ ยังไงถ้าใครอยากมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับผ้าม่านจือว่ามาคุยกับที่ PASAYA ดูนะ มันมีสินค้าหลายตัวมากที่แบบคือยิ่งฟังแล้วยิ่งว้าวอะรู้สึกว่ามันน่าจะตอบโจทย์หลาย ๆ บ้านที่มีปัญหาได้เลยค่ะ เขาแอบเลือกลายที่เขาชอบแล้วมาโชว์ทุกคนค่ะ คือมันไม่ใช่ทุกลายที่อาจจะเหมาะกับจริตเราเนาะ แต่ว่าลายที่จะกำลังจะเสนอต่อไปเนี้ยมันน่าจะเข้ากับบ้านหลาย ๆ บ้านได้ อันเนี้ยมันออกแนวอมเขียว ออกแนวแบบ olive นิด ๆ แล้วก็อาจจะดูเทาหน่อย ๆ คือจือชอบความที่มันไม่ไปทางสีไหนสีหนึ่งอะค่ะ เราสามารถเล่นหลายสีในบ้านได้เนาะ แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นแบบห้องลูกชายไหมแบบว่าแบบออกโทนฟ้าๆแล้วก็เล่นหลายเฉด มันไม่จำเป็นต้องเป็นเฉดเดียวนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบห้องคุณแม่หรือเปล่า แบบว่าแบบดู oriental หน่อยๆ เป็นลายแบบดูละเอียดเป็นลายเหมือนผ้านะคะ อันนี้ก็น่ารักมากเลยจูว่าแบบอาจจะอยู่ในห้อง playroom ของลูกๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นออกแนวสีฟ้าน้ำตาล แล้วก็แบบที่นี่เขาทอแน่นมากเนาะอะแล้วเดี๋ยวนี้บ้านบางคนจะชอบตกแต่งแนวแบบ maximalism เข้าใจปะแบบว่าลายลายชนลาย pattern on pattern อะไรเงี้ยจะว่าลายแบบเนี้ยก็เก๋นะ จริงๆอ่ะมันสามารถเอาไปตัดเป็นหมอนเป็นผ้าบุอะไรได้เลยนะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องคุยกับเขาว่าจริง ๆ ผ้าม่านที่เขาเอาเป็นผ้าม่านมันสามารถ matching อะไรได้บ้างนะคะและสุดท้ายค่ะ สวยไหมคุณจะว่าแบบมันเก๋มากเลยคือเดี๋ยวนี้คนเริ่มแบบกล้าเล่นสีมากขึ้น อันนี้จือต้องแบบยอมรับเลยนะว่า taste คนไทยอะดีขึ้นมาก ดังนั้นการที่เรามีสี varies ขนาดนี้ค่ะ แล้วเราหาสีที่มันเหมาะสมกับ character ของคนที่อยู่อะมันก็จะช่วยให้แบบงานเรามี character มากขึ้นค่ะ เวลาสินค้าถูกผลิตมาจากโรงงานนะคะ มันก็จะแบบอาจจะมีสารก่อมะเร็งใด ๆ อันนี้คุณแบบไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าของ PASAYA นะคะ สินค้าเขาเคลมว่าเป็น formaldehyde free ค่ะ ก็คือไม่มีสารก่อมะเร็งใด ๆ เลย ก็คือสินค้าทุกชิ้นของเขาอะเคลมได้ว่าแบบ hygiene สุดๆเนาะจริงๆ ผ้าก็เกือบทุกตัวนะคะ สามารถเอามาบุเป็นผ้าบุได้ แต่ว่าอาจจะแบบดูความเหมาะสมนิดนึง เพราะว่าผ้าบางตัวอาจจะแข็งเกินไปที่จะแบบเอามาบุเนาะดังนั้นอาจจะดูเป็นแต่ละชิ้นละกันค่ะ จือขอมาปิดท้ายด้วยสินค้าไลฟ์สไตล์ค่ะ อย่างที่จือบอกไว้ต้นคลิปอะค่ะว่า wall mural ข้างหลังจือเนี่ย ถ้าสมมติว่าสัก 10 ปี 20 ปี แล้วคุณจะย้ายบ้าน แล้วคุณแบบอยากจะเอาน้องไปด้วย สามารถแบบเอามาผลิตเป็นสินค้าไลฟ์สไตล์แบบนี้ได้ก็คือเอามาผลิตกระเป๋าได้นะคะ อย่างที่บอกคือมันเป็น upcycling เนาะก็คือเป็นสินค้าที่ทำมาจากขวดพลาสติก สมมุติถ้าเรา นับอะก็ได้ประมาณ 21 ขวด คุณใช้กระเป๋าใบเนี้ยคุณได้ save 21 ขวดที่มันจะตกตามพื้นตามแม่น้ำต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันที่ PASAYA เขาออกมานะคะ ก็คือเขาก็เอานำสถานที่ต่างๆ ที่เป็นจุดเช็คอินต่างๆอะค่ะในถนนทรงวาดเอามาอยู่บนกระเป๋า ดังนั้นจือว่ามันเก๋มากแล้วมันแบบสะท้อนถึงความเป็น local มากๆเลยเนาะ อันนี้เป็นลายที่จือชอบมากเลยค่ะ ก็เลยมาจบอยู่ตรงนี้ จืออยากจะขอสรุปนิดนึงว่าการที่จือมาที่นี่เอาจริงๆนะ คือมันเปลี่ยน perception ใหม่ของจือไปเลยสำหรับ PASAYA เนาะเพราะว่าตอนแรกจือคิดว่า โอ๊ยแบบ PASAYA ก็ถ้าจือชอบมากๆเลยนะ ก็คือชุดเครื่องนอน อันเนี้ยใช้อยู่แบบจนมันขาดซื้อใหม่ใช้อยู่อย่างนั้นเป็น 10 10 ปีละ อันเนี้ยเป็นอะไรที่อยู่ในใจอยู่ละ แต่ถ้าถามว่าเฮ้ยมันจะได้แต่งบ้านสวยขนาดนั้นไหมกลายเป็นว่าตอนนี้เขาแบบ up collection ใหม่แล้วก็เรียกว่าปรับตัวเนาะแล้วก็แบบ rebranding ให้มันทันสมัยมากขึ้นนะคะจือก็อยากจะให้ทุกคนเปิดใจเหมือนที่จือเปิดใจ ลองมาเดินโฉบโฉบดูที่พารากอนค่ะ แล้วทุกคนก็จะเห็นลุคใหม่ของ PASAYA ที่ทุกคนไม่เคยเจอมาก่อนค่ะ Design Your Life วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจือจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งหรือว่าทำอะไรที่ไหนใหม่ๆเนี่ยฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้จะไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย คุณหนาพี่เตยยี่มาแถวนี้ด้วย มาถึงนี่ได้ยังไง แล้วแบบเจ๋งมากเลยเขาพูดว่าเพราะเราเชื่อในความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และความพิเศษของความธรรมดา มันต้องคมขนาดนี้มาลดนะลดนะแม่มัว